สารรับจากร่างกายอุจจาระกำลังบอกอะไร สวัสดีค่ะ หมอเนแพทย์หญิงณชพร นพคนะคะ เป็นอายุรแพทย์และอายุรแพทย์โรคระบบทางเดินอาหารค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องของอุจจาระนะคะ มีคำถามมาถามหมอเยอะมากนะคะ ว่าอุจจาระแบบนี้เป็นอันตรายไหมน่ากลัวแบบไหนนะคะ อาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าอุจจาระ สามารถบอกโรคได้นะคะ ในอดีตเนี่ยเอ่อแพทย์แผนโบราณหลายๆคนนะคะ ใช้อุจจาระนะคะ ในการวินิจฉัยโรคมานานเป็นแบบโอ้เป็นพันๆปีมาแล้วนะคะ อุจจาระเนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นของเสียออกจากร่างกายนะคะ มันช่วยบอกอาหารที่คุณกิน หรือว่าน้ำที่คุณกินนะคะ ความเครียดหรือระบบย่อยอาหารของคุณก็ได้นะคะ อ่ะ แบบสามารถบอกได้โดยที่ยังไม่เจาะเลือดเลยนะคะ คุณสามารถสังเกตอุจจาระของตัวเองได้นะคะ อุจจาระที่ดีเป็นแบบไหนนะคะ อุจจาระที่ดีนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันเป็นน้ำนะ ที่เหลืออีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือกากใยหรือว่าไฟเบอร์ของผักผลไม้ธัญพืชที่เรากินเข้าไปนะคะ ส่วนน้อยๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของน้ำดีที่หลั่งออกมาจากตับนะคะ ที่มันใช้ในการย่อยไขมันนะคะ ร่างกายเนี่ยน้ำดีส่วนหนึ่งมันถูกดูดกลับไปใช้ใหม่นะคะ ถ้าเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์อาหารแบบที่มีพิษน้ำดีก็ถูกวนไปใช้ใหม่นะคะ แล้วส่วนเหลือน้อยๆเนี่ยก็จะลงมาอยู่กับอุจจาระนะคะ เพราะฉะนั้นสารหลักๆอะค่ะคือน้ำ กากใย น้ำดีบ้างนะคะ น้ำดีเนี่ยแหละเป็นตัวสำคัญที่ทำให้อุจจาระคุณมีสีน้ำตาลนะคะ ถ้าอุจจาระของคุณมีน้ำเยอะนะคะ เพราะร่างกายไม่ยอมดูดซึมน้ำหรือน้ำปล่อยออกมาในลำไส้เยอะเกินไป ในกรณีของท้องเสียอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะของอุจจาระนะคะ รูปร่างมันก็เลยขึ้นอยู่กับน้ำที่เรากินด้วยนะคะ หรือว่าการที่บางครั้งร่างกายเนี่ยไม่ยอมดูดซึมน้ำนะคะ ก็จะเจอในคนที่มีภาวะลำไส้อักเสบ ทำให้การดูดซึมน้ำกลับของลำไส้มันแย่ลง หรือติดเชื้อพวกอาหารเป็นพิษก็ได้นะคะ พวกนี้จะกระตุ้นทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งน้ำออกมาในลำไส้เยอะขึ้น เลยทำให้เรามีลักษณะถ่ายเหลวนะคะ ดูในรูปที่หมอแนบมาให้ดูนะ ถ้าคุณถ่ายเป็นแบบ ที่เจ็ดเลยนะคะ แปลว่า คุณหูแบบ ร่างกายขับน้ำออกมาเยอะมากนะคะ หรือติดเชื้อทำให้น้ำหลั่งออกมาเยอะ หรือบางคนกินอาหารนะคะที่มีความเข้มข้นสูงนะคะ ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ สิ่งที่มีความเข้มข้นเยอะมันจะดึงน้ำเข้ามาเยอะนะคะ พวกนี้ก็มักจะเกิดในคนที่กินพริก กินน้ำหวาน กินผลไม้แบบนี้นะคะ คุณก็จะมีอุจจาระแบบที่หกหรือแบบที่เจ็ดได้ค่ะ ในขณะที่ร่างกายคนปกติทั่วไปนะคะ แบบไม่ถูกน้ำขับออกมาเยอะ ลำไส้บีบตัวดี จะมีการถ่ายอุจจาระแบบที่สี่นะคะ คือแบบกล้วยหอมนะ แบบนี้คือดีมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำไม่น้อยไป ไม่เยอะเกินไปนะคะ ในแบบที่สามเนี่ย น้ำมันจะถูกดูดออกมาจาก อุจจาระมากขึ้นนะคะ มันก็เลยทำให้บางครั้งเราเห็นอุจจาระเรามีลักษณะเป็นร่องๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอุจจาระที่ดีพอสมควรเหมือนกันค่ะ แต่บางคนรูปร่างอุจจาระที่ควรต้องระวังนะคะ อย่างเช่น บางคนออกมาเป็นเม็ดกระสุนนะคะ อันนี้บอกถึงว่าน้ำในอุจจาระมันน้อย หรือการบีบตัวของลำไส้มันน้อยเกินไปนะคะ คือการผ่าน ปกติร่างกายจะเดินทางในลำไส้เราเนาะ อยู่ในลำไส้ใหญ่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงเองนะคะ แต่บางคนอ่ะ โอ้โห ลำไส้มันบีบตัวช้ามากนะคะ ก็จะเจอในคนที่เครียดก็ได้นะคะ กลุ่ม ยาบางชนิดก็ได้นะคะ ที่มีผลต่อการบีบตัวของลำไส้แบบนี้นะคะ หรือว่าในบางคนที่กินผักผลไม้น้อยนะคะ คำว่าผักผลไม้น้อยคืออะไรนะคะ ไฟเบอร์ที่เหมาะสมที่เราควรกิน จากผักผลไม้เนี่ย ควรผักผลไม้ประมาณสองกำมือต่อมือนะคะ อันนั้นถึงเป็นปริมาณที่เหมาะสมนะคะ ในคนที่อุจจาระเป็นเม็ดๆเนี่ย มันบอกได้แค่ว่าลำไส้บีบตัวช้า กินผักน้อย กินน้ำน้อยนะคะ ต่อไปอุจจาระที่มันลีบแบนนะคะ อันนี้มันบอกได้ว่ามันอาจจะมีก้อนอะไรไปขวางอยู่ในลำไส้หรือเปล่า ทำให้อุจจาระเนี่ยออกมามีลักษณะเป็นลีบๆนะคะ โดยเฉพาะเจออุจจาระลีบ บวกกับบางครั้งเดี๋ยวท้องผูก เดี๋ยวท้องเสียนะคะ การที่เราเดี๋ยวท้องผูกเดี๋ยวท้องเสียเนี่ย เพราะว่าร่างกายพยายามจะปล่อยน้ำออกมานะคะ เพื่อเคลียร์ก้อนอุจจาระให้หมดนะคะ ด้วยการปล่อยน้ำออกมาให้เยอะขึ้น มันก็เลยทำให้เรากลายเป็นท้องเสีย อันนี้เป็นลักษณะที่ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจก่อนว่ามีก้อนอะไรไปขวางลำไส้หรือเปล่านะคะ ต่อไปคือ อุจจาระนะคะ ที่ เอ่อเหลว มีมันแทรกนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผิดปกติ โดยเฉพาะการถ่ายอุจจาระเป็นน้ำมันนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากเลยนะ การที่ร่างกายเป็นตัวห่วงมากนะคะ น้ำมันทุกอย่างมันจะเก็บทุกอย่างเลยนะ การที่มีน้ำมันหลุดออกมาในอุจจาระนะคะ แปลว่าร่างกายไม่สามารถดูดซึมได้นะ อาจจะมีภาวะอักเสบของลำไส้รุนแรง หรือบางคนย่อยน้ำมันไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผิดปกติมากๆนะคะ จะเจอแบบนี้ในคนที่เป็นโรคตับรุนแรง หรือเป็นโรคตับอ่อนนะคะ เพราะว่าตับอ่อนเนี่ยจะมีอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นะคะ ด้านซ้ายบนเนาะ ตับอ่อนทำหน้าที่ในการสร้างเอนไซม์ สร้างการย่อยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น แป้ง น้ำตาล โปรตีนไขมันนะคะ แต่ไขมันเนี่ยเป็นตัวที่เราเห็นชัดสุดนะ การที่ตับอ่อนทำงานผิดปกติ อาจจะบอกถึงโรคอย่างเช่นมะเร็งตับอ่อนได้นะคะ หรือว่าตับอ่อนอักเสบเรื้อรังนะ อันนี้เราบางคนต้องให้เอนไซม์ย่อยไปนะคะ กลุ่มนี้จะได้ประโยชน์จากเอนไซม์ย่อย แต่สิ่งสำคัญคือต้องหาสาเหตุก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งตับอ่อนนะคะ ซึ่งเป็นมะเร็งที่รักษายากนะคะ แล้วก็อัตราการเสียชีวิตสูงนะ แม้แต่คนแบบสตีฟจ็อบส์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเสียชีวิตด้วยมะเร็งตับอ่อนเลยนะ คนที่แบบมีเงินขนาดนั้นนะคะ เขายังไม่สามารถรักษาโรคนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ สีเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะคะ สำหรับสีที่หลายๆคนถามหมอเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือสีเขียวเป็นอะไรไหมนะคะ การที่เราอุจจาระสีเขียวเนี่ย มันบอกได้หนึ่งก็คือการที่เรากินผักที่มีสารพวกคลอโรฟิลล์นะคะ ชาเขียวแบบนี้นะ กว่าเราจะเคลียร์อาหารที่เรากินนั้นได้นะคะ ต้องใช้เวลา การถ่ายประมาณสองครั้งนะคะ ถึงจะเคลียร์อุจจาระที่แบบเรากินคลอโรฟิลล์เข้าไปหมดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรากิน อาหารที่มันมีสีเขียวผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้น่ากังวลสีเขียวนอกจากเป็นคลอโรฟิลล์แล้วยังเกิดจากการที่ลำไส้บีบตัวเร็วนะคะ การที่ลำไส้บีบตัวเร็วผิดปกติอาจจะเกิดจากการกินยาฆ่าเชื้อนะคะ ก็เป็นสิ่งที่เจอบ่อยเหมือนกันค่ะ สำหรับอันที่สองนะคะ ก็คือสีดำนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าดำแล้วเหลวมีกลิ่นนะคะ อันนี้บอกถึงการมีเลือดออกตลอดทางเดินอาหารเลย ตั้งแต่หลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ส่วนต้นนะคะ และลำไส้เล็กนะ พวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นอุจจาระแบบที่มันเหม็นคาวมากๆเลยนะคะ หรือบางคนกินยาบางอย่าง อย่างเช่นยาในกลุ่มบิสมัท ยาธาตุเหล็ก กลุ่มนี้ทำให้อุจจาระเป็นสีดำได้ แต่จากยาจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ สำหรับสีที่สามนะคะ ก็คือ สีแดงนั่นเองนะคะ ถ้าแดงสดเนี่ยบอกถึงอาจจะเป็นริดสีดวง หรือเป็นอะไรที่อยู่บริเวณรูทวาร หรือเป็นลำไส้ใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้าแดงคล้ำหน่อยนะ ต้องระวังว่าอาจจะมีจากลำไส้ใหญ่ด้านขวา ลำไส้เล็กนะคะ จนถึงกระเพาะอาหารเลยนะ พวกนี้นะคะ ก็ต้องหาสาเหตุและตรวจเพิ่มเติมค่ะ สำหรับอุจจาระสีถัดไปนะคะ คืออุจจาระสี เหลืองซีดๆนะคะ เหลืองซีดๆแบบประมาณที่หมอให้ดูนะคะ อันนี้เป็นการบอกถึงว่าคุณอาจจะมีการอุดตันของท่อน้ำดีในตับนะคะ สาเหตุที่เจอบ่อยคือมะเร็งนะคะ ก็ต้องไปหาสาเหตุเช่นเดียวกันนะ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าอุจจาระสีซีดเนี่ยบอกถึงการอุดตันของท่อน้ำดี ซึ่งนอกจากนั้นอาจจะมีอาการคันได้นะคะ แล้วสักพักคุณก็อาจจะมีตัวตาเหลืองได้นะคะ อันนี้เป็นตัวบอกโรคอันดับแรกๆที่คุณควรต้องระวังเลยค่ะ ต่อไปอุจจาระสีเงินค่ะ อันนี้เป็นอุจจาระที่เกิดขึ้นจริงนะคะ มันเกิดจากคนที่มีอุจจาระสีซีด บวกกับอุจจาระสีดำค่ะ ก็จะมาเป็นอุจจาระสีเงินนะคะ พวกนี้เกิดจากโรคบริเวณแถวแถวหูรูดหรือท่อเปิดของทางเดินน้ำดีนะคะ พวกนี้ก็จะมาเป็นสีเทาแบบนี้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอุจจาระสีที่เหมาะสมนะคะ คือสีน้ำตาลหรือค่อนไป น้ำตาลเข้มอะไรแบบนี้ ก็คือยังเป็นสีอุจจาระ ที่ปกติอยู่นะคะ สีเขียวก็ปกตินะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่คุณ จะแก้เบื้องต้นคุณต้องรู้ก่อนว่าสัญญาณอันตรายแบบนี้ต้องไปหาหมอนะคะ ก็คืออุจจาระเป็นสีดำสีแดง อันนี้ควรต้องไปตรวจนะคะ ลักษณะคือสองถ่ายเหลวเรื้อรังนะคะ ถ่ายมากกว่าสามครั้งต่อวันนะ อันนี้ก็อาจจะต้องไปหาสาเหตุของอาการท้องเสียโดยเฉพาะถ่ายเป็นน้ำด้วยนะคะ สามคือถ่ายเป็นมัน อันนี้ควรต้องรีบไปตรวจเลยนะคะ หรืออุจจาระสีซีด อันนี้ควรต้องไปตรวจนะคะ มีเมือก โดยเฉพาะเมือกปนเลือด อันนี้ต้องไปตรวจเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุเลยนะคะ คนปกติเนี่ยมีอุจจาระประมาณสามครั้งต่อสัปดาห์ถึงสามครั้งต่อวันได้เลยนะคะ ลำไส้ของเราเนี่ยมีจุลินทรีย์เฉพาะนะคะ บางครั้งพวกนี้ก็ทำให้เกิดจากจุลินทรีย์เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นหลักๆนะคะ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญ การดื่มน้ำให้พอ การกินผักผลไม้ให้เพียงพอนะคะ การที่เราทำกิจวัตรบางอย่าง เช่นนั่งเยอะเกินไป ทำให้ลำไส้บีบตัวน้อย การเพิ่มการขยับตัวบ้างนะคะ ก็จะช่วยทำให้เราถ่ายอุจจาระได้ดีนะคะ อุจจาระไม่เคยโกหกคุณนะคะ และอันนี้มันเป็นข้อความจากลำไส้ที่พยายามส่งหาคุณนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ให้หมอนิดนึงนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ